นิรันดร์บอลไทย สวัสดีครับนิรันดร์ก่อนรับชมคลิปรบกวน ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องนิรันดร์บอลไทย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ จากเกมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย ที่ทีมชาติไทยเปิดบ้านแพ้ทีมชาติเกาหลีใต้ ไป 3-0 และทำให้ทีมชาติไทย ตกมาอยู่อันดับที่ 3 หลังจากทีมชาติจีน เปิดบ้านเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ ไปได้ 4-1 จากผลสกอร์ทีมชาติไทย ก็ยังถือว่า ยังอยู่ในสารบบในการเข้ารอบต่อไป ตารางคะแนนฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย รอบ 2 กลุ่ม C นัดที่ 4 อันดับ 1 ทีมชาติเกาหลีใต้มี 10 คะแนน ได้ 12 เสีย 1 ผลต่างประตูบวก 11 อันดับที่ 2 จีนมี 7 คะแนน ได้ 8 เสีย 7 ผลต่างบวก 1 อันดับที่ 3 ทีมชาติไทยมี 4 คะแนน ได้ 5 เสีย 7 ผลต่างลบ 2 และอันดับที่ 4 สิงคโปร์มี 1 คะแนน ได้ 4 เสีย 14 ผลต่างลบ 10 โปรแกรมนัดที่ 5 และนัดที่ 6 กลุ่ม 4 ทีมชาติไทยจะบุกไปเยือนทีมชาติจีนในวันที่ 6 มิถุนายนก่อนกลับมาเล่นในบ้านต้อนรับทีมชาติสิงคโปร์ที่ราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ 11 มิถุนายนจากตารางการแข่งขัน ทีมชาติไทยยังถือว่ามีลุ้นเข้ารอบต่อ เตรียมตัวดีๆ แล้วบุกไปแบ่งแต้มทีมชาติจีนที่บ้าน แล้วกลับมาอัดสิงคโปร์ที่สนามราชมังคลาในวันที่ 11 เพื่อคว้า 3 แต้ม อย่างสุภาษิตที่ว่า สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร หากยังมีความเชื่อและมีความศรัทธา ก็จงทำมันให้ได้ เพื่อเป็นของขวัญให้แก่แฟนบอลทีมชาติไทย ที่อยู่เคียงข้างทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเสมอมา ถึงแม้จะแพ้เราก็จะแพ้ด้วยกัน ขอให้นักเตะและทีมสตาฟโค้ชทำภารกิจนี้ให้สำเร็จและลุล่วงดังที่ตั้งใจไว้ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องนิรันดร์บอลไทย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ให้เพื่อนๆได้ติดตามครั้งต่อไป วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ